สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนปี 2567 นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทายเพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกันยายนนี้คนลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดือนนี้คนลัคนาราศีพฤษภดวงโดยภาพรวมยังเป็นไปได้ค่อนข้างดีจะมีโชคและความสำเร็จเข้ามาบางท่านอาจจะมีการเดินทางไกลหรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนต่างชาติต่างถิ่นมากขึ้นแต่ก็ควรที่จะต้องระวังเรื่องของความเจ็บป่วยเอาไว้อยู่บ้างในเดือนนี้นะครับช่วงของวันที่1ถึงวันที่20กันยายนจะมีความสุขกายสบายใจกับอะไรหลายๆอย่างที่มากขึ้นแต่เจ้าชะตาคนลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีความอ่อนไหวทางจิตใจได้ง่ายหรือรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตนเองมากนักในช่วงเวลาดังกล่าวส่วนช่วงของวันที่ 21 ถึงวันที่ 30 กันยายนคนลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตมากกว่าปกติแต่คนลัคนาราศีพฤษภก็จะมีกำลังจิตกำลังใจที่ดีที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีจึงไม่ต้องมีอะไรที่ต้องกังวลมากนักนะครับ สำหรับเรื่องของการงานนั้นถือว่ายังมีโชคทางการงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆผลของงานจะออกมาดีแต่งานจะหนักมากกว่าปกติต้องอาศัยระยะเวลาและความอดทนถึงจะประสบความสำเร็จได้ดีและที่จะต้องระวังเพิ่มเติมคือเรื่องของการเจรจาสื่อสารในที่ทำงานที่ไม่ดีหรือไม่ชัดเจนจะทำให้เกิดปัญหาได้ง่ายโดยเฉพาะปัญหาที่อาจจะเกิดจากลูกน้องบริวารในที่ทำงานนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดีตลอดทั้งเดือนการเงินจะมีความเข้มแข็งสูงกระแสเงินสดถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งช่วงของวันที่1ถึงวันที่18กันยายนเงินจะได้มาง่ายและเร็วกว่าปกติแต่ก็อาจจะเครียดๆกับการลงมือทำเงินและจะต้องมีความอดทนสูงจึงจะได้เงินเข้ามาอย่างเต็มที่นะครับส่วนช่วงของวันที่19ถึงวันที่30การเงินจะมีความแข็งแกร่งสูงแต่อาจจะต้องกดดันในลักษณะที่ต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากจะทำเพื่อแลกกับการได้เงินเข้ามามากๆและจะต้องระวังการเจรจาสื่อสารที่ไม่ดีทำให้เกิดเรื่องเสียเงินเสียทองได้ง่ายนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นช่วงของวันที่1ถึงวันที่16กันยายนถือว่าเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวเป็นไปได้ค่อนข้างดีมีความมั่นคงแข็งแรงและคนในบ้านคนในครอบครัวก็มีแนวโน้มจะให้โชคแก่คนลัคนาราศีพฤษภอีกด้วยส่วนช่วงวันที่17ถึงวันที่30กันยายนเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวก็ยังถือว่าพอเป็นไปได้ด้วยดีแต่ให้ระวังการเจรจาสื่อสารกับคนในครอบครัวมีปัญหาได้ง่ายโดยเฉพาะอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองจะต้องระวังเป็นอย่างมาก สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถือว่าพอไปได้ด้วยดีคนรักคู่ครองมีแนวโน้มจะให้ความสนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทองแก่คนลัคนาราศีพฤษภได้ดีอย่างไรก็ตามให้คนลัคนาราศีพฤษภระวังปัญหาความเจ็บป่วยหรือปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามารบกวนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้อยู่บ้าง สำหรับคนโสดยังพอมีโอกาสมีคนเข้ามา คนที่เข้ามานั้นมีแนวโน้มจะให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองแก่คนลัคนาราศีพฤษภได้ดี และอาจจะเจอกันในที่ที่แปลกๆหรือเจอกันในสถานการณ์ที่แปลกๆเจอกันอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงของคนลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนปี 2567 นะครับที่ทายไปก็จะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆเท่านั้นนะครับถ้าท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่สูงขึ้นท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับถึงจะได้รายละเอียดการทำนายดวงที่มีความแม่นยำมากที่สุดและถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ